เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสิร์ฟให้พวกแกนะคะท่านผู้ชม พร้อมแล้วพร้อมออกงานแล้ว มาแล้วเจ้าวันนี้มาดูได้ดูหนังปะเนี่ย ดู เดี๋ยวมาดูด้วยกัน แกเขาบอกว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่ค้างคาจาก EP ที่แล้ว
ใช่
spoil ได้ไหม
Oh my god คือเขาบอกว่ามีทางเลือกหลายทางมากที่น้องเขมอันหนึ่งคือน้องเขมอาจจะแบบเอามือไปโดนอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นที่วิทยุแล้วช็อต feel อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ไม่จริงพี่ไม่เชื่อ
ไม่ได้จุ๊บกัน ไม่แล้วพี่เจนคิดว่าไงคิดว่าความเป็นไปได้ที่จะเปิด
พี่ว่าแน่นอน
EP 8มา
พี่เห็นสายตาพญานาคแล้ว พี่ว่าแน่นอน <laughs> ขอดูหน่อยถ้าพญานาคเป็นยังไง
3 2 1
2 1อันนี้อะไรอ่ะพญานาคอะไรอ่ะ
พญานาคน้อยครับผมบนวัน
อ่ะทำทีเดี๋ยวเราขอดูด้วยตาเนื้อดีกว่านะเราเสิร์ฟให้พวกแกแล้ววันละนิดโอเคปะถือกล้องนี้นะคะ แล้วก็ผ่านไปทุกคนเลยค่ะ
โอเค
ให้หน่อย มือถือแกหรือเปล่า
ส่งมือถือไปหน่อยครับ
ส่งมือถือไปคนที่น่ารักที่สุด
ว้า
มือถือต่อให้ใคร
คือส่งต่อไปให้กับคนที่สวยที่สุด สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเวทีพร้อมกันเลยไอ้เพื่อนรัก
อยากขอบคุณพี่เจนิสมาก ๆ ที่แบบให้เกียรติมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์
นี่เห็นไหมล่ะ เธอเราโอเค
นับตั้งแต่ที่เราฉาย EP 1 จนถึง EP 8
ค่ะ
เราได้พี่เจนิสร่วมโปรโมทคอนเทนต์เบื้องหลังคอนเทนต์ TikTok ระหว่างทางเยอะมาก
ใช่
ก็
ใช่
ถือว่าเป็นวาสนาของพวกเราเหมือนกันที่ได้มาแบบเขมิกาเวอร์ชันนี้ครับ ก็ฝากขอทุกคนปรบมือให้พี่เจนิสหนึ่งทีครับ
คือเห็นแม่ๆเขาส่งน้ำตาลมาให้ตั้งแต่ EP 6 แล้วล่ะ อยากจะบอกว่า EP 8 เนี่ยไม่ต้องส่งมาแล้ว
ไว้
เพราะว่าพระเอกตัวจริงมาแล้ว
เธอตอนเนี้ยเจนนิสเหมือนเป็นสาววายอยู่กับเราด้วยเลยฉันชอบมากทุกคำถามเจนนิสฮอปตลอดเลยอะ
คือนัดหมอฟันไว้แล้ว เพราะว่า EP เนี้ยต้องเหยินมากแน่
ฉันอยากได้ยินเขาเรียกพี่
จริงเรียกให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เธอทำไง
มึง EP นี้เดือดมากแบบครบรสจนกูเป็นไบโพล่า
ชอบอันไหนสุด
มันก็ต้องอยู่แล้วป่ะเดี๋ยวกลับบ้านจะไปดูซ้ำมันแต่เขินเกินนะมันแบบจักร มึงมันจักรจีเกินอะมึงแบบ
น้ำลายไหลหรือเปล่า
ไม่ไหลแต่ว่ามันขนาดนี้เลยเหรอ
มันที่คุณดูเสื้อที่ขาดหรือเปล่าเป็นรูป่ะ
คือเสื้อเปียกอะเปียกน้ำลาย
เราต้องมีสติก่อนนะคะตอนนี้
สติไม่ค่อยดีละ
พี่เจนิสพี่เจนิส
ขอบคุณที่มาช่วยวันนี้
พี่เจนทำอะไรนะในกล้องอ่ะ
แค่ขี้มูกบ้างอะไรบ้าง และถามยายน้ำปิงตลอด จะมียังจะมีซีนนั้นหรือยังถามตลอด
ลิปติดฟัน
มึงเขินไม่ไหวอ่ะทำไงดีอ่ะ พอเขาจับมือกันใช่ปะฉันก็อยากเห็นกับตาเนื้อ เออ ฉันก็แบบจับมือให้ดูหน่อยได้ไหม เร็วแล้วฝั่งนู้นด้วย เอาฝั่งนู้นด้วย เอาหมดอ่ะ เก็บหมดอ่ะ พอเห็นว่าก็เฮ้ยฟินฟินฟินกลัวซีนกลัวอีกอ่ะบอกแล้วเป็นไบโพล่า
อินโทรไบโพ
น่ากลัวมาก คือตกใจอ่ะ เดี๋ยวผี เดี๋ยวเสียว เดี๋ยวฟิน เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ มึงคือตอนเนี้ยเราอยู่แบบในที่แบบอึดอัดมาก เราอยู่ในที่อึดอัดมาก ก็คือแบบแน่นอะ ฮัลโหล hi yo
เรียวเรียวมากเลยนะ
เราเร็วๆอยู่แล้ว จบแล้วจ้ะหนึ่งวัน พรุ่งนี้เริ่มกันใหม่ วันนี้เหนื่อยแค่ไหน พรุ่งนี้เหนื่อยเหมือนเดิม